การรถไฟแห่งประเทศไทยแจ้งปรับเปลี่ยนการเดินรถสายใต้ที่มีต้นทางปลายทางที่สถานีหาดใหญ่ยะลาและสุไหงโกลกนะคะหลังมีฝนตกหนักต่อเนื่องจนทำให้มีน้ำไหลเข้าท่วมทางรถไฟสายใต้กระทบการเดินทางระหว่างสถานีควนเนียงบ้านเกาะใหญ่อำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาทำให้มีน้ำท่วมสันราง สิบห้า เซนติเมตรมีดินสไลด์ระหว่างสถานีวัดควนมีดกับสถานีนาม่วงขบวนรถผ่านไม่ได้จำเป็นต้องปิดเส้นทางระหว่างสถานีควนเนียงบ้านเกาะใหญ่วันนี้การรถไฟขอประเมินสถานการณ์และจะประกาศให้ทราบอีกครั้งนะคะผู้โดยสารสามารถขอคืนค่าตั๋วได้เต็มราคาที่สถานีรถไฟทุกแห่งค่ะสำหรับประชาชนที่จะเดินทางขอให้ตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะโทรไปได้ที่ หนึ่งหกเก้าศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กรมทางหลวงรายงานพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะได้แก่ทางหลวงหมายเลข สี่ จังหวัดพัทลุงช่วงกิโลเมตรที่ หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง ถึง หนึ่งสองศูนย์สาม ระดับน้ำ หกสิบ เซนติเมตรทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หก จังหวัดสงขลาช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบสอง ระดับน้ำ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์เจ็ด จังหวัดสงขลาช่วงกิโลเมตรที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ระดับน้ำ ยี่สิบถึงสามสิบห้า เซนติเมตรทางหลวงหมายเลข สี่สองสามเจ็ดสี่ จังหวัดพัทลุงนะคะช่วงกิโลเมตรที่ แปด ระดับน้ำ สี่สิบ เซนติเมตร รถเล็กสัญจรไม่ได้ขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางค่ะ